จากสถานการณ์โควิด -19 ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประชาชนสามารถกลับมาดำเนินชีวิตและขับเคลื่อนกิจกรรมทางสังคมและเศรษฐกิจได้ตามภาวะปกติ ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขปรับโรคโควิด -19 จากโรคติดต่ออันตราย เป็นโรคติดต่อเฝ้าระวัง พร้อมจัดทำกรอบนโยบายและแนวทางปฏิบัติอย่างชัดเจน ที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบค จึงเห็นควรให้พิจารณายกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรโดยให้มีผลสิ้นสุดในวันที่ 30 กันยายน 2565 เป็นต้นไป โดยนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศบค กล่าวว่า หลังจากนี้จะมีการใช้พระราชบัญญัติโรคติดต่อ ผ่านกลไกคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพื่อควบคุมสถานการณ์โรคโควิด -19 ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขมั่นใจถึงแผนป้องกันโรค สามารถดูแลรับมือได้ รวมทั้งเตรียมพร้อมถึงการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เพื่อให้ทุกคนมีภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง
ถ้าไม่มีศบคแล้วรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลก็จะไปใช้พรบโรคติดต่อปี 2558 ซึ่งในแผนต่างๆเหล่านี้ก็ได้เห็นชอบกันมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับซึ่งตอนนี้อัตราการป่วยตายน้อยกว่า 0.1 อัตราการครองเตียงอยู่ที่ 11-24% ต้องเน้นย้ำนะครับเตียงที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขในระบบสาธารณสุขเป็นแสนเตียงเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังถือว่ารองรับได้ส่วนการจัดหากระจายวัคซีนก็จะเป็นคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติได้มาดูแลตรงด้านนี้เพราะฉะนั้นวัคซีนที่หลายคนยังไม่ได้หรือต้องการได้เข็มต่อไปก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าจะอยู่ในส่วนที่เราจะได้ให้
ด้านพลเอกสุพจน์มาลานิยม เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.กล่าวเพิ่มเติมว่า หลังการยกเลิกพรกฉุกเฉิน จะทำให้การทำหน้าที่ของศบคยุติไป รวมถึง9ศูนย์ของศบคเพื่อกลับไปใช้กลไกปกติในการดำเนินการ โดยจะเสนอเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบในสัปดาห์หน้า แต่หากโรคโควิด -19 กลับมาระบาดระลอกใหม่ ก็สามารถประกาศใช้พรกฉุกเฉินได้อีก
คือในประเทศไทยเนี่ยอะไรที่เป็นวิกฤตที่คณะรัฐมนตรีเห็นว่ามันต้องใช้กฎหมายพิเศษก็ทำได้เลย แต่ว่าในส่วนเรื่องโควิดเนี่ยก็ทางเราก็พูดคุยกันแล้วสาธารณสุขก็ใช้กลไกคณะกรรมการโรคติดต่อ เพราะฉะนั้นผู้ว่าในฐานะคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ผู้ว่ากทมในฐานะคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร ก็สามารถใช้อำนาจตัวเองในการประกาศให้เป็นโรคระบาดแล้วใช้กฎหมายในที่ตัวเองมีอยู่จัดการได้ก่อนเลย
นอกจากนี้ที่ประชุมศบคยังพิจารณาแผนการให้บริการวัคซีนโควิด -19 เดือนตุลาคม 2565 รวมถึงความก้าวหน้าการวิจัยพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ในประเทศ จากแหล่งงบประมาณต่างๆ และรับทราบรายงานแผนประชาสัมพันธ์โควิด -19 สู่ระยะหลังการระบาดใหญ่ โดยกรมประชาสัมพันธ์ และการจัดทำจดหมายเหตุการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ในประเทศไทยโดยกระทรวงวัฒนธรรม ผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ